คนเราอ่ะมีพลังมหาศาลในตัวที่มันสามารถอยู่กับธรรมชาติได้ครับ จริงๆทุกคนมีสิทธิเกี่ยวกับเรื่องอิสระ แล้วก็ความสุขสุขภาพที่ดีธรรมชาติที่สมบูรณ์ มันมีบางช่วงที่ทรายว่ายน้ำไม่ได้ ซึ่งมันเป็นปัญหาเพราะว่าน้ำมันขุ่นหรือมันมีขยะในน้ำอะครับ มันเป็นสิ่งที่เสียดายถ้าเกิดทรัพยากรตรงเนี้ยของลูกหลานเราของของเราเองอ่ะมันจะเสียหายก่อนที่เขาจะได้มาใช้ ซึ่งถ้าเกิดทรายเจอปัญหาเรื่องพวกนี้ทรายเชื่อว่าสัตว์ทะเลก็จะเจอปัญหาเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับทรายอยากชวนให้ทุกคนคิดว่าทรายเป็นสัตว์ทะเล แล้วทรายอยากให้ทุกคนเอาคำถามพวกนี้มาถามกับสัตว์ทะเล ว่าน้ำเสียเขาอยู่ได้ไหม ขยะมันกระทบเขายังไง ผิวทรายที่จะต้องโดนน้ำเสียเขาก็ต้องโดนแต่เขาออกจากน้ำไม่ได้แต่ทรายออกจากน้ำได้ครับทรายอ่ะพร้อมที่จะตอบแทนทะเลบ้านของทรายแล้วทรายอยากถามทุกคนว่าทุกคนพร้อมที่จะตอบแทนทะเลกับทรายไหมครับ
มันคือฝันของทรายที่จะว่ายน้ำข้ามทะเลอันดามันทรายคิดว่ามันเป็นงานที่บ่งบอกถึงความสามารถของคนไทยและทรัพยากรของทางภาคใต้ เพราะเราจะพาไปดูให้หมด ทั้งความสวยและความไม่สมบูรณ์ ทรายว่ายประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ กิโลกว่าครับซึ่งมันเป็นสถิติของเอเชียในการว่ายน้ำทะเลเปิดโดยไม่ใส่อุปกรณ์อะไรแบบนั้นนะครับ มันเป็นสถิติของงานที่คนเขาว่ายรีเลย์ข้ามจังหวัด เจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ อันนี้คือสถิติของ Southeast Asia ใน stage แรกเราว่ายจากหาดยาวอำเภอเหนือคลองไปจบที่เกาะปอดะ stage เนี้ยทรายกังวลมากที่สุดตอนแรกเพราะว่ามันเป็น stage ที่ยาวที่สุดแต่ สิบเจ็ด กิโลเมตรตอนเช้าอ่ะอันนั้นคือแบบรวดเดียว ก็คือกังวลนิดหน่อยว่าแบบเออเราไม่เคยว่ายรวดเดียวยาวขนาดนั้น แล้วเราก็ไม่เคยว่ายในน้ำแถวนั้นด้วย เราไปเหยียบน้ำวันแรกอ่ะมันรู้สึกเหมือนเรากำลังเหยียบเข้าไปในในแบบ destiny ของเราอ่ะตอนที่มันเช้ามืดอ่ะน้ำตรงนั้นอ่ะมันวิบแวบมากเลย มันมี bioluminescent plankton เยอะ เลยมันเหมือนหนังแบบอวตารเลยอ่ะ มันมีความวิบแวบ ทุกคนจะเห็นในคลิปว่ามันมืด แต่จริงๆมันไม่ได้มืดนะตอนที่ทรายว่ายอ่ะ นักคายักเขาเป็นส่วนที่สำคัญเพราะในน้ำอ่ะเขาเป็นเพื่อนเรา แล้วเขาดูแลความปลอดภัยของเรา แล้วเขาไม่ใช่เรือเรือใหญ่ มันมีช่วงในวันแรกที่ทรายต้องปรับการนำทาง เพราะตอนแรกเราจะให้ จี พี เอส นำทาง แต่เราปรับใช้สายตาแทน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณของคนที่ว่ายน้ำแล้วอยู่ในน้ำอะว่าเราต้องรู้ทิศทางของเราเอง แล้วก็เราก็ต้องคอยเช็คว่านักว่ายน้ำคนอื่นอะเขากำลังทำอะไร เขาไหวไหม เอ่อเรือเขาอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดเรือมันไกลกันไป เขาจะดูแลนักว่ายน้ำไม่ได้ เลยเราก็ยังต้องควบคุมตรงนี้อยู่ด้วย มันเริ่มได้รู้จักกับตัวเองแล้วว่าสิ่งที่มันเป็นแรงผลักดันในการว่ายน้ำครั้งนี้ของเราคือใจ เพราะว่าตอนที่ทรายทำสิบเจ็ดเสร็จ ใจทรายยังอยากไปอยู่ ความสำคัญของนักว่ายน้ำทุกคน คือว่าทรายคิดว่าพวกเขาอ่ะคือสัญลักษณ์ของงานทราย ซึ่งทรายเองอาจรับน้ำหนักว่ายน้ำมากที่สุด แต่ยังไงทรายก็ต้องมีเพื่อนและพันธมิตรที่มาช่วยแบกน้ำหนักกับทราย ถือว่ามันเป็นเกียรติของเราที่มีกลุ่มคนที่จะกล้าข้ามความกลัวของตัวเอง เพื่อจะมาช่วยเราเรียกร้องสิทธิให้กับสัตว์ทะเล น้องพิมพ์เป็นเด็กผู้หญิงอายุ สิบเอ็ด แล้วน้องผู้ชายน้องหยกอายุ สิบสี่ ทั้งสองเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ แล้วเขาบอกทรายว่าเขาชอบการว่ายน้ำในทะเล และเขาก็ลงสมัครเข้ามา ทั้งๆที่เขาไม่รู้จักนักว่ายน้ำคนไหนเลย ลุงวิสิตเป็นลุงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด กับพี่โจที่มีขาข้างเดียวอ่ะ เรารู้สึกว่ามันเป็นเกียรติที่เขาอ่ะรู้สึกว่าเขาทำสิ่งที่มันยากแบบนี้ได้ แล้วมันเป็นความสำเร็จในงานทรายส่วนหนึ่ง เพราะว่าทรายถือว่าใครจะมาทำอะไรทรายไม่วัดด้วยร่างกายแต่ทรายวัดด้วยใจ ซึ่งสองคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ หัวใจที่แข็งแรง การว่ายน้ำระยะทางไกลอ่ะมันคือการอยู่กับตัวเองอ่ะเราไม่ได้มีเสียงอะไรนอกจากเสียงน้ำ กับภาพที่เราเห็นก็คือน้ำกับฝนกับคน Stage นี้ก็ไม่ได้ยาวเท่า stage แรกแต่ยากกว่าเพราะว่า stage นี้เราเจอกระแสน้ำแรงมากแล้วก็เจอฝน
ด้านหลังของเราเนี่ยครับเหมือนจะมีเป็นเมฆฝนนะครับ ซึ่งตอนนี้มีจุดเดียวที่สว่างคือเป้าหมายของเราข้างหน้า โอ้มาแล้วครับ รอบๆมาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับ stage สุดท้ายครับไม่ง่ายครับ
แล้วก็ช่วงนี้เรารู้สึกเหมือนเรามีนักว่ายน้ำที่ว่ายน้ำด้วยน้อยลงเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วทรายกับเพื่อนๆสองสามคนก็จะว่ายว่ายเป็นหลักๆแบบจาก checkpoint ที่สองไป checkpoint ที่สามแล้วเราก็เจอพายุจนได้คือเรานอนไม่ค่อยได้อะเรานอนได้แค่ช่วงหนึ่งแต่เราตื่นมาด้วยความแบบเหมือนเครื่องมันสตาร์ทแล้วอะเรายังทำภารกิจของเรายังไม่เสร็จเรายังมี mission ตรงนี้อยู่เรายังอยู่กับ mission ของเราอยู่เปล่าแล้วทรายก็รู้สึกว่าใช่ทรายรักในสิ่งที่ทรายทำ stage ที่สี่ทรายยกให้นักว่ายน้ำรับภารกิจว่ายน้ำจากเกาะห้องมาที่เกาะยาวใหญ่เขาว่ายกันมาสิบกิโลเมตรเจ้าหน้าที่จากกรมทั้งสองอ่ะเขามาก่อนทรายเขาทำงานอนุรักษ์ก่อนที่ทรายเกิดด้วยซ้ำ
สนับสนุนงานเราด้วยกายและใจของเขาเอง ไม่ใช่ในมิติอื่นๆแต่ด้วยด้วยการที่เขามาว่ายน้ำกับเราอ่ะมันมีความหมายให้กับตัวทรายกับทีมทรายแล้วก็งานทรายมาก มันทำให้ทรายเชื่อในอนาคตที่มันเป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องอนุรักษ์
มันเป็นเกียรติที่เราได้ทำงานกับเขา
กิจกรรมซีซองเนี่ยผมอยากให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยนะ
ครับ
ได้เห็นความสำคัญถึงทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลชายหาดสวยๆปะการังหรือสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ซึ่งล้วนมีคุณค่าทุกคนต้องช่วยกัน ทุกคนต้องหันมาดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อที่จะส่งต่อให้ลูกหลานของเราเป็นแหล่งสารเศรษฐกิจเป็นแหล่งที่จะดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่อง climate change ให้พวกเราด้วย
Stage ที่ห้าเป็น stage ที่ให้ทุกคนที่อยู่ในงานเข้าใจถึงความสำคัญของนักพายเรือคายัก ไม่ว่าเราจะเจอแมงกะพรุนหรือเจออะไร เราก็ยังมีเป้าหมาย เรายังมี mission ที่เราต้องทำให้สำเร็จ ตอนที่ทรายอยู่ในทะเลทรายเจอน้ำเสียเยอะมากครับ ในช่วงของอ่าวพังงาถึงภูเก็ตอะคือตอนน้ำเสียมันอยู่ในน้ำเยอะ มันทำให้ algae มัน bloom แร่ธาตุในน้ำเสียเยอะ มันทำให้พวกสาหร่ายกับพวกแบบชีวภาพตัวเล็กตัวน้อยมันมันโตขึ้นมา แล้วมันก็จะเป็นตะไคร่น้ำสีเขียว ออกซิเจนใต้น้ำตรงนั้นมันก็จะน้อยลงนิดหน่อย แล้วมันทำให้ปลาอยู่ยาก
รอบด้านประมาณพูดได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนาะด้านทางด้านหลังเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นอะไรละ
เออพายุมาแล้ว นี่คือจุด limit ของของของงานแล้ว แต่ทรายก็ยังว่ายต่อไง เพราะว่านี่ไม่ใช่ limit ของทราย ทรายคิดว่าตอนที่ทรายว่ายถึงอ่าวปอแล้วอ่ะเราเหลือไม่เยอะแล้วที่จะถึงท่าเรือแต่เราอยู่ในอ่าวปอแล้วอ่ะทรายรู้ในใจแล้วอะว่าเราได้ห้าสิบแล้ว
ฝนตกแรงแล้วนะครับ อันตรายมากๆครับตอนนี้
แล้วเรามันพอแล้ว ธรรมชาติกับเราอ่ะมันมันมีกำหนดการคล้ายๆกัน ก็คือเมื่อไหร่ทรายคิดว่ามันถึงเวลาจบแล้ว ก็ฟ้าแลบเลยแล้วทรายก็เห็นนั่นเป็นสัญลักษณ์ว่าเราทุกคนหยุดแล้ว เพราะว่าเราว่ายในเราว่ายในพายุได้แต่เราว่ายในฟ้าแลบไม่ได้อะ
ตอนเราอยู่ในในอุปสรรคหรือในเหตุการณ์ที่มันมีความอันตรายแล้วมันไม่มีใครที่ช่วยเราได้มันมีแค่เราร่างกายกับทะเลกับเป้าหมายอะเราจะยึดกับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดกับเราก็คือความรักที่ทรายมีต่อทะเลความรักที่ทรายมีต่อเพื่อน
อารมณ์ของทรายเองคือแบบโหทรายทรายทำได้แล้ว ตอนที่ทรายได้รู้ว่าทรายทำสถิติของเอเชียทรายอึ้งนะ เพราะว่าตอนแรกเรานึกว่าเราทำแค่ Southeast Asia หรืออะไรแบบนั้นทรายก็ไปเปิด search ดูอะมันไม่มีใครว่ายในทะเลแบบสองวันห้าสิบกิโลเมตรอะสำหรับนักว่ายน้ำคนอื่นเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเขาที่เขากล้าที่จะเผชิญทุกอย่าง แล้วเรารู้ว่าเขาก็จะกลับไปทบทวนว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้อีกในอนาคตอะ
การที่เขามามันทำให้เราเชื่อว่าเราทำเพื่อเปิดทางให้เขาเห็นว่าเขาสามารถทำได้
เขาสามารถสู้แล้วก็เรียกร้องสิทธิ์ให้กับตัวเองให้กับสัตว์ว่าเขายิ่งใหญ่มากกว่าเหตุการณ์ใดๆหรือสิ่งรอบข้างของเขา เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเครื่องมือทุกอย่างมันอยู่ในตัวเรา
จุดแข็งแกร่งของทรายก็คือมาจากความรัก